ดูอะไรครับพี่
โอ้โหเอ้ยผมไม่ได้โหจะคำโต๊ะที่ไหนโทษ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  โอ้โห นี่กำลังดู รูปหล่อทองคำสายเข้าอีกโอ้โห นี่รูปหล่อทองคำดูวุ่นวายนะออฟฟิศกูนี่ดูวุ่นวายนะกูกดไม่ได้อีกกดปิดเสียงไม่ได้อีกโอ้โหมึงเอ้ยดูวุ่นวายสุดๆนี่รูปหล่อทองคำผมจะบอกว่ารูปหล่อทองคำเนี่ยเราจะเอาไปเบอร์สวยเราจะไปให้ประมูลวันงานรูปหล่อทองคำนะรูปหล่อทองคำกับตะกรุดทองคำใครอยากได้ ต้องไปวันงานนะสร้างอย่างละ9ชิ้นบนโลกนี้เท่ากับเหรียญเลยนี่เป็นรูปหล่อหน้าเนนทองคำก้นทองคำตะกรุดมงกุฎพุทธเจ้าดอกทองคำมีแค่9ดอกบนโลกนี้ใครอยากได้ไปวันงาน
ว้าว
ผมมีประมูลหน้างานวันที่ครูบาเสกเสร็จแล้วเราประมูลเลยว่าเท่าไหร่ แล้วเดี๋ยวเราก็เอาเงินทำบุญร่วมบริจาคกับครูบาเลยเพื่อจะไปรถพยาบาลไง นี่ผมบอกให้เลยนะ ถ้าคุณไม่ไปร่วมงานครั้งนี้นะคุณจะผิดหวังอย่างแรง สวยไหมล่ะดูดิ โอ้โหสวยนี่ดูภาพดูภาพ เนี่ยโอ้โหโอ้โห ดูตะกรุดโอ้โหสุดยอด ที่สุดแล้ว